สวัสดีครับ จากที่ IMPACT Muang Thong Thani ได้นำเสนอภาพยนตร์เกี่ยวกับสถานที่จัดงานขนาดเล็ก
มีผู้ชมเขียนมาว่า ผมแปลกใจที่สถานที่ขนาดใหญ่อย่าง Impact จะมีห้องจัดงานขนาดเล็กหลายแบบไว้ให้บริการ ส่วนทางด้านภาพยนตร์ก็มีการนำเสนอที่ดูแปลกตาดี แต่ผมเพียงแค่รู้สึกว่ามันยังขาดในเรื่องของอาความสนุก
อ๋อถ้างั้นลองเปลี่ยนไปแบบนี้ไหมครับ
เป็นห้องระดับ world class มีขนาดที่อบอุ่นอยากประชุมผู้ถือหุ้นหรือประกาศผลกำไร แต่จัดงานสัมมนามันก็น่าตื่นเต้น จะจัดงานอีเวนต์หรือจะเป็น birthday หรือจะจัดงานแต่งก็สุดแสนโรแมนติกทั้งสไตล์ก็ดู high ไม่มีอะไรให้ขลุกขลิกอาหารก็สุดแสนจะคลาสสิกและของหวานเราก็สร้างสรรค์หรือจะแสดงสินค้ามีห้องขนาดพอเหมาะสัดส่วนโดยเฉพาะจอดรถได้เป็นพันๆ
อย่างเงี้ยสนุกพอไหมครับ
อ่าแต่แต่เราก็ยังมีอีกหลายสิ่งที่ให้ความสะดวกสบายและเพลิดเพลินสำหรับคุณ เช่น
มีสองโรงแรมเป็นทางเลือก ถ้าจะนอนอย่างมีสไตล์โนโวเทลแสนสบายตามสไตล์ที่คุณชอบ ถัดไปคือไอบิสเก๋ไก๋อย่างที่คิดนอนหลับได้สนิทไม่มีรถติดให้เสียเวลา ที่ฮ่องกงฟิชเชอร์แมนติ่มซำฮ่องกงโดยไม่ต้องขึ้นเครื่องบิน ฮอตพอตเป็ดปักกิ่งหนังกรอบมันสุดฟิน ร้านโอไบรอันมาชิมเบียร์ดูบอลคุยงานแบบ English Pub หลังเลิกงานก่อนกลับอาหารจานยักษ์กับเบียร์แก้วใหญ่
เดี๋ยวยังไม่หมด
อ่าฟังกันต่อ
ที่ Breeze Cafe มี fusion food แบบเท่ๆ อาหารเก๋ๆ แค่นั่งเฉยๆ ก็ยังดูเท่ ถ้ายิ่งเห็นเมนูแล้วจะชวนน้ำลายหกนั่งชิลๆ ชมพระอาทิตย์ตก เอาร้านอีสานจุ่มแซ่บๆ อีหลีกินข้าวแลงแถมบรรยากาศกันฟรีๆจิ้มซีฟู้ดจุ่มเนื้อวากิว แล้วมาเชิญชิลๆ ที่ห้องคาราโอเกะ ร้านวาจิมะ ริม lakefront ปลาจากทะเล Japan เมนูปลาดิบเนื้อแน่นถ่านแดงแดงย่างกันสดๆบนตะแกรงมาเพิ่มความเปรี้ยงปร้างปรูดปาเชิญมาลองขับ race car ไฟฟ้า import จากฝรั่งเศสจัดมาที่ IMPACT Speed Park World Class Track
จะจัดงานใหญ่งานเล็ก
จะงานหนูหรืองานช้างเรารับจ้างจัดได้หมด
ที่ IMPACT Muang Thong Thani